สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมานะครับแนะนำวิธีการ ให้บริการผู้ป่วยนอกนะครับ ในรูปแบบที่เป็น ผู้ป่วยนอก OPD ที่โรงพยาบาลนะครับ ซึ่ง คอนเซ็ปต์ก็คือมีการส่งต่อไปตามห้องเรื่อยๆนะครับผม โอเคนะครับผมก็จะทำการส่งตรวจนะครับ ส่งตรวจนะครับก็ส่งตรวจตัวเองเหมือนเดิมนะครับ ประมาณนี้นะครับผมจะใส่แค่น้ำหนักแล้วกันนะครับผมเป็น นี่นะครับ CC ไม่ใส่เลยนะครับแล้วก็ผมจะส่งไปที่ห้อง ที่โต๊ะซักประวัตินะครับ แล้วก็เป็นประเภท งานผู้ป่วยคนไข้ทั่วไปนะครับ อายุรกรรมนะครับผม CC ไม่ใส่นะครับ ก็ เดี๋ยว CC เนี่ยจะไปใส่ที่นะครับที่ห้องโต๊ะซักประวัตินะครับผมทำการยืนยันนะครับ โอเคครับทีนี้นะครับ คอนเซปต์นะครับของการ OPD แบบโรงพยาบาลก็คือเราต้องมีการเข้าไปสู่ห้องนะครับ เข้าไปสู่ห้องทำงานที่เราทำอยู่นะครับอย่างเช่นตัวนี้เนี่ย ผมจะทำการซักประวัตินะครับผมก็ต้องเข้าไปที่โต๊ะซักประวัตินะครับ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้นะครับหลังจากนี้นะครับเราก็ทำการเปิดเข้าไปห้องครับแล้วก็กดเมนูย่อยนะครับเข้าไปที่ระบบงานห้องซักประวัตินะครับตรงนี้นะครับ ทีนี้นะครับตรงนั้นในหน้านี้นะครับระบบมันก็จะฟิลเตอร์นะครับตามผู้ป่วยนะครับที่ ส่งมาเฉพาะห้องนี้นะครับเราก็ไม่ต้องไปยุ่งกับผู้ป่วยทั้งหมดนะฮะก็สมมติว่าผู้ป่วยมานะครับแล้วก็ ขานชื่อนะครับก็ PURiPAT อย่างนี้นะครับ ก็ทำการกดนะครับ โอเคนะครับผม ทีนี้นะครับก็ ซักประวัตินะครับก็จะทำการซักประวัตินะครับทำการถามนะครับข้อมูลนะครับ อย่างเช่นความดันนะครับ ชีพจรนะครับ ประมาณนี้ครับซักประวัติในการของ สูบบุหรี่นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะ เหมือนซักประวัติใน HOSxP เลยนะครับก็จะคล้ายๆกันนะครับผม สมมติว่า นะครับแล้วก็ผมก็ทำการ ซักประวัติประมาณนี้นะครับ หรือเราจะใช้วิธีการในการกดเข้าไปในส่วนของที่เป็น template เพิ่มเติมก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับผมในส่วนของ PE ก็เราก็สามารถที่จะไปเลือก template ที่เราเคยเซตไว้นะครับ ได้เหมือนกันนะครับโอเคประมาณนี้นะครับ นะครับหลังจากที่เรา ทำการซักประวัติเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการส่งต่อนะครับ ไปที่ห้องต่อไปนะครับ ก็จะทำการที่กด next dep นะครับปึ๊บนะครับ แล้วก็ส่งไปที่ห้องสมมติว่าหลังจากโต๊ะซักประวัติเนี่ย เราก็ส่งไปที่ห้องแพทย์เลยนะครับ สมมุตินะครับว่าส่งไปที่ห้องนะครับ ห้องตรวจนะครับสมมติไปที่ห้องตรวจนะครับ ห้องตรวจ5เลยนะครับปึ๊บนะครับ ปึ๊บนะ ก็เรียบร้อยนะครับ ก็ผู้ป่วยคนนี้เนี่ยก็ถูกส่งต่อไปยังห้องตรวจ 5 เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็อันนี้ผมก็จะเมื่อกี้เนี่ยคือเป็นในบทบาทของตัวพยาบาลนะครับ ต่อไปก็จะเป็นบทบาทของห้องตรวจนะครับ ผมก็จะ เข้าไปนั่งรอ สมมติว่าผมเป็นแพทย์นะครับ ก็ไปนั่งรอที่ห้องตรวจ 5 นะครับ ปุ๊บอย่างนี้นะฮะ แล้วก็นะครับ แล้วก็กดเข้าไปที่ระบบห้องทำงานแพทย์อย่างนี้นะครับ สังเกตไหมครับว่า ผู้ป่วยก็จะมาแล้วนะครับ ชื่อผู้ป่วยนะครับ ก็คือเราก็คืออยู่ในหน้านี้นะครับ เดี๋ยวผู้ป่วยมามันก็จะขึ้นมาให้เราเห็นนะครับเราก็ทำการกดได้เลยครับตรงนี้ โอเคนะครับ ก็ <coughs> แพทย์นะครับก็จะทำการดูนะครับ ตัวการตรวจ สกรีนนะครับ ทีนี้ก็จะมาแพทย์ก็จะมาที่แท็บ Diag นะครับ เดี๋ยวตัวนี้ก็ยังไม่ถูก Diag นะฮะแพทย์ก็สามารถที่จะกดดูประวัติ ย้อนหลังได้นะครับว่าเคยเป็นอะไรมาบ้างนะครับ ก็เป็นจะได้ diag ได้ถูกต้องนะครับ ก็คือแดงๆก็จะเป็นตัว diag หลักนะครับ ที่เป็นสีฟ้านี่ก็จะเป็น diag รองนะครับ แพทย์ก็สามารถที่จะใช้วิธีใช้เมนูนะครับ เมนูที่ เรียกว่าเมนูใช้บ่อยนะครับโรคที่เป็นบ่อยได้นะครับ อย่างเช่นกดตรงนี้นะครับเป็น K นะ K ตรงนี้ก็ได้ นะครับ diag แรกนะครับ จะเป็น diag principal นะครับ ถ้าเราลง diag อื่นๆนะครับ ลงกดอื่นๆนะครับ ผมกดเป็น J นะครับ มันก็จะเข้ามาเป็นสีอื่นนะครับ คือซึ่งหมายว่าเป็น diag รองนะครับ ผมจะเพิ่มอีกตัวแล้วกันนะครับ เป็น M ประมาณนี้ครับ ก็ <coughs> diag 3ตัวนะครับ นอกจากนั้นนะครับ เสร็จแล้วนะครับ แพทย์ก็ยังสามารถที่จะไปใส่เป็นหัตถการได้นะครับ อย่างเช่น อ๋ออันนี้ยาวนะครับว่า โอเคครับ <coughs> หลังจากที่ว่า ซักประวัตินะครับก็แพทย์ก็จะทำการจ่ายยาต่อนะครับ แพทย์ก็จะทำการไปกดที่ เมนูที่แท็บดักนะครับ ก็สามารถที่จะดูประวัติได้ก่อนนะครับ ว่ารับอะไรก่อนนะเนี่ยรับยาอะไรมาบ้างนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็หลังจากที่แพทย์ได้ทำการดู การจ่ายยาแล้วนะครับ แพทย์ก็สามารถที่จะมาเลือก สั่งยานะครับ จะเลือกจากตัวกลุ่มยาที่จัดไว้ก็ได้นะครับ หรือจะใช้วิธีการสั่งเพิ่มก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับผม โอเคก็ได้เหมือนกันนะครับ หรือถ้าเกิดสมมติสั่งผิดนะครับ หรือในชุดที่เราสั่งไปแล้วนะครับ เรารู้สึกว่าเราต้องการเปลี่ยนนะครับเราก็กดลบได้นะครับ กดลบนะครับ แล้วก็สั่งใหม่นะครับ ประมาณนี้นะครับ เราสามารถที่จะกำหนดจำนวนยาได้นะครับ โอเคนะครับ เราสามารถที่จะกำหนดวิธีใช้ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ หลังจากที่แพทย์ทำการจ่ายยาแล้วนะครับ แพทย์ก็จะ ทำการส่งต่อนะครับ ตัวนี้ครับไปยังห้องยาต่อนะครับ ผมก็จะส่งนี้ไปยังห้องยานะครับ ปึ๊บนะครับก็เรียบร้อยนะครับทำการส่งไปยังห้องยาใช่นะครับ ผมก็ โอเคนะครับ ทีนี้ก็ <coughs> วิสิตตัวนี้นะครับ ก็จะถูกส่งต่อไปยังห้องยาเรียบร้อยนะครับ ทีนี้นะครับก็ผมก็จะสมมติตัวเองเป็นบทบาทในของห้องยาต่อนะครับ ผมก็จะเข้ามาที่ห้องยานะครับ แล้วก็เข้าไปที่ ระบบการจ่ายยานะครับ <coughs> ก็จะมีหลายคนเลยนะครับตอนนี้ 21 คนนะครับ ผมก็จะเข้ามาที่ระบบตัวเองนะฮะห้องเข้าตัวเองครับ ต่อมานะครับก็ <coughs> แพทย์ก็ทำการพิมพ์สติ๊กเกอร์อะไรก็ว่าไปนะครับ พิมพ์สติ๊กเกอร์หรืออะไรก็ว่าไปนะครับ จะทำการแก้นะครับ จะทำการแก้ รายการยาอะไรก็ได้นะครับ จำนวนจะแก้วิธีใช้อะไรก็ตรงนี้ก็ได้หมดเลยนะครับ ก็ทำการ หลังจากนั้นนะครับเสร็จแล้วนะครับ ก็หลังจากที่จะทำการ พิมพ์สติ๊กเกอร์ยาเรียบร้อยนะครับ ก็ทำการส่งต่อครับ คือสมมติว่าตอนนี้ให้กลับบ้านเลยนะครับ กลับบ้านนะครับ กลับบ้าน รู้สึกว่าไม่มีห้องกลับบ้านนะฮะ สมมติส่งต่อก็คือส่งต่อไปในออฟฟิศแล้วกันนะครับ คือสมมุติว่ากลับบ้านนะครับ ก็ส่งต่อปุ๊บประมาณนี้นะครับ คนไข้คนนี้เนี่ยก็จะถือว่าเป็นคนไข้ที่ <coughs> จบกระบวนการนะครับผม หรือห้องยาอาจจะส่งไปการเงินก่อนก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ เมื่อกี้นะครับอย่างเช่นผมส่งไปที่ออฟฟิศนะฮะปึ๊บ ผม ก็ ห้องยานะครับ ส่งให้ไปเคลียร์เงินก่อนนะครับ สมมติว่าไปห้องให้ไปห้องการเงินนะครับปุ๊บอย่างนี้นะ การเงินเข้าไปการเงินได้นะครับ ประมาณนี้ครับผมก็ นี่ก็แล้วแต่ระบบงานนะครับผม